กระเป๋ามันเขียนไปตาม
ไป อีฟ้าเราอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
บีดบล็อก
บีทวอล์ก
โอ้
นะคะ
จากคอ
บีทวอล์ก นะคะเรากำลังเดินเข้าที่พักกันแล้วค่ะทุกคน ถือพลุงพลังมาก ไปตั้งหมายยาวมาก
ด้วย
เฮ้เฮ้
เห็นอะไรวิดีโอจ้ะ ชั้นสองกดยัง
ถูกแล้ว
ไหนอะ ห้องเขาเขียนไว้ที่ไหน
ตอนนี้นะคะกำลังหลงทางกันทุกคน
สองศูนย์เก้าถึงสองศูนย์หก
ตัวสีฟ้ามาก นี่สองศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามนี่อยู่ตรงนี้ สองศูนย์อะไรแม่ แม่อยู่ห้องไหนอะ สองศูนย์เจ็ดค่ะ ถึงต้นแบบงึงงักงึงงักงึงงักถึงห้องละค่ะ
ถึงห้องแล้ว
ได้เย็นลูก
ไป
ขอว่างของ คนอื่นครับ
ว้าว
วางมือครับ เฮ้ยเฮ้ยเปิดยังไง
อันนี้มันสำหรับสองคน
นี่ห้องน
ห้อง
ห้อง้
ำ
เพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้เองอ่ะ
น้ำใหญ่มาก
อันนี้ก็คือห้องน้ำเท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 
ห้องมัน
ได้อยู่นะ คือห้องอาบน้ำไหนอาบน้ำโชว์สิคะ เฮ้ยเดี๋ยวเปียก ไหนต่อไป
ถ้าเป็นสามคนอ่ะมันจะเป็น
ต่อไป อันนี้คือตู้อะไรเอ่ย
ไม่รู้
ตู้เสื้อผ้ามีตู้เซฟด้วยนะคะ
มีอันนี้
นี่ เสื้อคลุมอาบน้ำ มีรองเท้านี่คือตู้เย็นใช่ไหมข้างล่างกระเป๋ากระเป๋า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้างล่างก็คือตู้เย็น
จัดก่อน
อืม อันนี้คือห้องนอน
หนูใส่ไปแม่หนูใส่ได้เลยเนี่ย
ห้องนอน
คนมันจะราคาไง
ใส่ได้
แล้วจริงๆมันจะต้องไม่ได้เราต้องคิดค่า
มีรองเท้า
ตอนแรกจะเอาเป็นเตียงเดียวแล้วเสริมเบาะ
อืมป๊าหันหน้ามาโอ้โหนึกว่าพระเอก เอ็ม วี
โทรทัศน์จอใหญ่ดีว่ะ โทรทัศน์จอใหญ่ดีนะ
อ
ถ้าได้เป็นชั้นืล่างจะดีไอ้
ม
ชั้นติดสระ
ใช่
อ๋อมีแค่สองชั้นแล้วก็ที่ฝั่งนี้มีสามชั้น
สระว่ายน้ำจะอยู่ ด้านล่างตรงนู้น
ตอนนี้หนู
เดินทั่วห้องเลยเนี่ย
ขาใครดำเอาดีๆขาใครดำ
ไม่ใช่จ้า
ดูพ่อก่อนทีหลัง
อืม
ขาใคร
แล้วหนูดำปะ หนูว่าไม่ดำ
เราก็ต้องทำการทะลุ
พี่ไอ้ดำ
ไม่ดำจ้า
ดำดำดำ
มันไม่ดำจ้า
นี่ของใครก่อน
ไม่รู้
อีกก็ขึ้นอยู่คนเดียว
มันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นยังไงก็ไม่รู้
อ่ะก็ดันเตียงให้ติดกัน
ตอนนี้นะคะเรามาทำการดันเตียงค่ะทุกคนอ่ะเริ่มดันเลย
สลิง
แอมไม่ต้องดันดันมาฝั่งนี้ฝั่งเดียวร่วมฝั่งนี้
พอแล้ว จบ
ติดยัง
ให้น้องนอนรูตรงกลาง
บ้านนี้มาจน
ถูกกว่าไหมถูกกว่าแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังลงไปเล่นน้ำกันแล้วค่ะพร้อมกระเป๋าหนึ่งใบ ดูกระเป๋า
ไปทาง ไปทาง
ไหนอิงฟ้าขอดูอิงฟ้าหน่อย เย้ ไปทางไหน
ไม่รู้
ทางโน้นคือรู้สึกเด็ก
สาม
ไปได้เหรอไอ้มึงเพื่อน
ต้องต้องแตก
หนาวอ่ะ
ผีน้อย มากับใครอะเด็กคนนั้นอะ นี่เธอได้รับบาดเจ็บเหรอ เธอโดนอะไรมา
อีกแล้วครั้งที่แล้วก็ตูดกระแทก
ไหนยุ ไหนดูดิไหนดูดิไหนแผล
ไหนแทบมองไม่เห็นเลย
ไหน
แทบมองไม่เห็น โดนมีแต่บาดแผลงงมาก
ไปขอก็โทร
ได้มาแล้วค่ะยาเหลืองเขาบอกว่าเอามาคืนด้วยนะคะ
จริงเหรอ
แล้วก็เอาพลาสเตอร์มาสองอัน
ไม่คืนค่ะ
ตลอดเป็นงี้ตลอด
อืมเคาะทีเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
ผิดห้องอิงฟ้า
สองศูนย์เจ็ดไม่ใช่หนู
เอ้า ครั้งที่แล้วตูดระบมจากกระโดด ครั้งนี้ขา
ได้แล้วบาดแผล
ได้รับบาดเจ็บเดินไม่ได้นะเย็นเนี้ย
งงมาก
อยากเล่นสาย โอ้ยใส่ได้
โอ้โหแต่แบบ
โอ้น้ำแรงมาก
โอ้โหน้ำขึ้นมาถึงข้างบนเลยมันแรงมาก
น้ำกระชอกแรงมาก ไปดูดิขึ้นมาข้างบนนั้นเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาเดินอยู่ตรงริมหาดนะคะอันนี้มันเป็น feel แบบว่าหาดส่วนตัว ดูดิ น้ำแรงมาก
อยากไปคาเฟ่
โอ
คาเฟ่
้ น้ำแรงมากอะ
ด้วย กินสวยมาก ก็เลย
โอ้ พูดสรุปไอ้เปียก ตอนนี้นะคะก็อยู่ตรงที่เป็น feel แบบคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ตรงนี้ เอ๊ะนึกว่าถ่าย เอ็ม วี งงมาก มาถ่าย เอ็ม วี เหรอ
จับไปนะอิงฟ้าจับไปนะอย่าขาย
น้ำแรงมาก
เดี๋ยวน้ำโดน
น้ำแรงมาก โตขึ้นหน่อยแล้ว หันหน้ามาโตขึ้นหน่อย
หนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังถูกเทียนที่ต่อ หวังพรจากบุญหลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินเคยเดินด้วยกันแท้ไฟฝันดูรักไต่ถังหยอกเย้าบนวิชาสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินนมจีบข้างทางจอกรัวมีต้นไม้แอบฟังทุ่งวงดังอยู่นั้นขายยา ครั้ง หนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาถามข่าวเธอก็เสียงสี